ยุบเราก็เติมอวนลากปลาอวนล้อมปลาด่างกักปลานะคะอวนลากปลาแบบมีเพลาเห็นไหมคะตอนนี้ยุบแล้วของเราไม่มีตกค้างมีแต่ทำไม่ทันขาย มีตั้งแต่ตา2เซนถึง6เซนช่วงนี้ก็จะโบโบหน่อย อันนี้ทำเสร็จมาใหม่ๆเลยค่ะทางร้านจะเติมใส่ชั้น ตัวนี้ก็จะเป็นด่างกักกั้นล้อมปลาเพื่อหว่านแหตัวนี้จะมีสีแดงเนื้อนี่สีแดงกับสีดำเป็นไนล่อนแข็ง สีขาวเนื้อนิ่มมีขนาดตา3เซน4เซนนะคะ3เซนก็จะเป็นตัวเนื้อนิ่ม ช่วงนี้ก็จะ ขาดบ้างเป็นบางไซส์เป็นบางตัว อันไหนยุบอันไหนขาดทางร้านก็จะพยายามรีบเอามาใส่ เพราะฉะนั้นนะคะสนใจไซส์ไหนแบบไหน อวนลากอวนล้อมด่างกักแห แหเอ็นแหด้ายคอนโดปลานะคะก็ ทักหรือโทรเข้ามาหาได้เลย ที่ร้านชลิตาการค้าเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะคะ วันธรรมดาเราก็เปิดขายหน้าร้านด้วย พิกัดนะคะสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพทางหลวงหมายเลข32กิโลเมตรที่123บวก400พื้นที่จังหวัดชัยนาทอำเภอสัพยา ถ้าใครที่วิ่งผ่านบ่อยๆนะคะก็จะเห็น ร้านเราจะอยู่หลังโรงงานรองเท้า SCS มามี1ร้าน หรือไม่งั้นก็พิมพ์พิกัดได้เลยค่ะ ขายแหร้านชลิตาการค้าแหอวนปีกส่ง มาตามพิกัดได้เลยทางร้านปักหมุดมาให้เรียบร้อยนะคะ จำหน่ายสินค้าหลากหลายชนิด เดี๋ยววันนี้ทางร้านขออนุญาต เอาขึ้นชั้นก่อน สำหรับคลิปนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ